ของเพลงนะครับเราก็จะมอบเพลงกันทั้งวันแบบนี้นะฮะหลายสิบเพลงถึงนักร้องจะน้อยนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามถ่ายทอดบทเพลงให้ทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะฮะช่วงท้ายของรายการนะครับเราจะมีในเรื่องของการ ร้องเพลง สรรเสริญพระบารมีนะครับซึ่ง วงของเราจะร้องตอนจบทุกครั้งนะฮะ เพื่อเป็นการ ระลึกนึกถึงพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ เป็นการขอบคุณนะฮะสำหรับทุกท่านเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ถึงจะเป็น วันที่ทุกท่านนะฮะจะฟังดูไม่ลื่นไหลเหมือนทุกวันนะฮะแต่เราก็แก้ไขจนกระทั่งผ่านไปด้วยดีนะครับเพราะว่าการใช้เครื่องเสียงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเครื่องเสียงของเรานี่นะครับมันก็ มีการแฮงกันบ้างนะฮะ แจ้งข่าวไปยัง นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับท่านใดที่ จะมาเที่ยวที่ วัดศรีวรีน้อยนะครับเป็นงานประจำปีนะฮะ ซึ่งงานประจำปีเขามีทั้งหมด3วันด้วยกันนะครับวันที่7วันที่8แล้วก็วันที่9นะฮะวันนี้วันที่8นะครับเป็นวันที่2ของงานนะฮะ คืนนี้ก็มีดนตรีเช่นเคยนะครับ จุกิไหทองคำแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับก็ลำไยไหทองคำนะฮะถือว่า คิวทองพอสมควรนะครับแต่ว่าทางวัดก็สามารถที่จะ ไปจองคิวของนักร้องทั้งสองคนมาได้นะ ครับช่วงนี้เชิญครับ
ใช่ ไม่
ร้องเองแล้ว
เอา
ดีแล้วดีแล้ว
คาราโอเกะว่ะ
ดีแล้วไม่เอาคาราโอเกะแล้วเอานี่เลย
ทำนองมันไม่ช้ามากนะ ลองช้า
ไม่ใช่เพลงนี้
เออ
ไม่ใช่เพลงนี้ เพลงสรรเส